สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
อีแม่
สบายดีปะลูก
โอ้ย มีความสุขแต่เด้
มันกูหึนเลย
สบายดีพี่น้อง
ฉันมันไปตะตีแท้เด้อันกดนี่เด้
มื้อนี้
น้องก้นโตน
หึ มันก็คือหญ้ามันแท้
อืม
สบายดีพี่น้อง
มาหน้าลูกสาวมื้อนี้ลูกสาวเอื้อย
อืม
มามา
มาหน้าแม่เช้าเอื้อยได้มื้อ
ตีลังให้หนู
อืม
นี้นะ
มันตกเก็ตวะ
เอาคนหลายๆเนาะโน่
เท่าไหร่
มาแม่อีจ้านุ่งมาเสือหัน
พันเลย
มันเพาะมันสิ
เจ็บ
ผู้ได้ขอดหลายๆ
พัน
พี่น้องป้อง
แม่ตายปลาอันนี้นะตัวนึง
โอ้ยเป็นตาสงสาร
ช้ำนั่นแหละตายนะตัวหนึ่งนะ
บอกเขาตัวแม่เขาจะเอาเมื่อเลี้ยงอย่างอันนี้ตัวเทิร์กเขาบ่อยากได้
มันบ่มีตัวแม่ช้ำบ่มีแทบ
เราต้องมาลงในเขานี่เขามัน
สืบนอแท้แนวซ้ำเดียวนี่นะเอาเอ้ย
เออเถิกเนาะ
นั่นแหละ
มีแต่เถิกเบิดสามโตแหละ
ลงในเขามันจะลงมัน
อืม
เขาเจ้าเขาอยากได้
ในป่ามันนี่บานในลี่
เขาอยากได้แหละก็เลยมันตายของแนวว่าว่าสิเลี้ยงเองเด้
ซับชน
ลอยมาคอนะเจ้าที่มันผู้ใด
อืม
ใช้เขาบอก
คอนะเจ้าที่ว่าซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
สามโตเลยสิเลี้ยงเองว่าไผก็อยากได้ไผก็อยากได้มาเทียงเอารถ
โอ้ยฮ้อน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 
อืม
เห็นบ่
ตายซะตัวหนึ่ง
แม่เขางามกว่าหมู่
เขาใหญ่ๆนะ
ทั้งแม่ทั้งยาม
ซับชนพวกที่มากัน
แม่ก็ตายพ่อแม่ ลูกก็ตายไปนำ
สบายดีสบายดี แม่สาวเอื้อยได้อันนี้นะ
เอ้ย
สาวเอื้อยแล้วมาหาบข่าวดีเด้อ
เป็นกูหึนบักอันเจมันกูหึนเด้ จะมา กูเลยจากบายมันแต่แต่อันนี้ฉันมานวมแท้อันนี้
มันนุ่มมันนวลได้
อืม
สวัสดีค่ะ
แต่บักแต่บักหลังมันยังอ้วนเนาะ
อืม
อ้วนไอ้ลีบักหลังถูก
สาวเอื้อย
อืม
ขอให้คุณป้าอันซอยอัน จ้างเกี่ยวข่าวจ้างเด้อค่ะ
เดี๋ยว
นี่คุณป้าหายมาแล้ว
ขอบใจหลายๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณป้าคนสวยหลายๆเด้
โอ้ยหมดแดง
อร่ำรวยสวยวันสวยคืนเด้อคุณป้าเด้ออายุดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ
ใจ อืม
ส่วนพวกทีมงานคุณป้าให้หาพันไปเที่ยวงานมื้อแรกนี่
แม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณยายขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณป้าครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ
โพดโพ
อืมคุณป้านี่ว่าแต่งานในไสนะ
มันหายโลด
ว่าแต่
โอ้ย
ว่าแต่
นะ
ว่าแต่ได้ยินฮอดหูอยู่บ่ได้คุณป้า
ที่จริงนะครับบ่ได้อยากไปดอกให้อีแม่นะขั้นกว่าหมู่
นี่ฉันละกันจะเละ
มึงคือการกับเมียมึงนั่น
ทางอยู่ใช่ไหม
ซ้ำกัน กูก็บักหลังคือเป็นปวดเนาะหลัง
อยู่ไหน
เวลากูปวดนี่ได้ปวดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อืม
ปวดและสุนโตส่วนเฮ้ย
เอา
อืม
ว่านก็ส่วนเฮาอยู่เมื่อวานนี่ก็ได้
มึงก็ไปนำเขาติ มึงก็ไล่นำเขาเนาะ
เมื่อวานนี่เจ้าก็เป็นคนส่วนเฮา
เด้นะสิจ้างมึงได้ก็จ้างให้มันวิดพ้นก็เด้อจังจ้างเด้อ
อืม
จ้า
อืม จ้างโลด
พูดแล้วว่า
วิทย์พ้นผลแล้ว
สิบเช้าสิบเช้าพูดแล้วบาย
ไอ้จีจ้า
จังหาหกคนในมือหนึ่งก็แล้วหรอกเนาะ
นี่นะ
อืม
อืม
เอาลีได้ครับวะ
แล้ว
แล้วฮะมีหาคน
มือมือเดียวเนี่ย
แม่น
อืม
มันก็ยังบ่ไร
อืมห้างมาลาย
ปากันโหนะหนูเยอะ
คน
โห
จะลายเด้อป้าคนสวย
อืม
มันไหลน้องทองไหลมาเด้อให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง
มันหนักไม่ใช่อันนี้
มันไปใส่เนาะ มันไปเอามา
หมด
อ้าว
ไปเอาหมด
ไว้หลัง
ป้าให้สามพันคุณป้าฝากมาแปดพัน
ไม่แดง อืม
แต่พาดาราไปเที่ยวสันมื้อแลงนะหาพัน
ไอ้หลัง
โดยขอบคุณเลยคุณป้า
นั่น
แม่สอน
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อครับ
ช่วย คืนให้อยู่ดีไม่แห้ง
คุณหลายๆเด้อค่ะ
เออ
หลังสีเขียวใหญ่ๆคือเพื่อน
ยังไงแม่ใหญ่สอนก็ดีใจแห้งจะได้ไปงาน
ที่ได้อันไปเที่ยวงานก็ขอบคุณหลายๆได้เนาะเอ้ย
ตะกี้แหละคือน้อยคือ
คุณป้าครับผมมั่นใส่แม่ผมมากเลยตอนนี้
คือน้อยคือน้อยเลย โดย
ใช่ไหมคุณป้าบ่หายมาเนี่ยผมก็บ่ได้พาเขาไปดอก
แม่น
เพราะว่าบ่ได้อยากไปหั่นเด้
แม่นมันบ่ได้ปวดได้จืดเนาะ
อันนี้มันมัน
เพื่อนกับแพงสีเขียว
มันมันก็ค่าเงินเพิ่นก็เลยไปเที่ยว
แม่น
<laughs>
ก็แน่มันละว่าค่ะเงินเพิ่นเนาะเพิ่นแล้วเพิ่น
ค่าเงินเพิ่นนะเพิ่นให้ได้บ่านี่
เออ
ไปก็บ่ได้
แม่น
เออเป็นไป
เที่ยวงานสวรรค์ ตอนไปเที่ยวงานสวรรค์น่ะ เพิ่นก็หายมา
จะพันตะหกบ่มีเจ็ด
เจ็ดแม่
เออตัวเจ็ดไอ้สวรรค์นะ
ไปเที่ยวอันอันเที่ยวอันตอนนั้นช่วงเฮือ
ไปนะ บุญเที่ยวเพื่อนะ
งานแข่ง แข่งหัว
ปีแล้วนี่บ่
อืม
ไปจังมันนำป้า
ฟังอันอันใด
เสียเออ
ฟังแฮมครั้งหนึ่งนี่
แม่
อืม
แม่จะไปใส่เงินอะไรเนาะ
จังว่า
แค่กินซื่อๆนะ เอาคนมาคนมาอย่างละแสนอย่างละแสนเนาะ
แน่น
เอาข่อยก็ไปมือสิบห้าข่อยนะ
โอ้ยใบหนึ่งมันก็หาหกเทื่อสร้างกระเบิดแหละเนาะ
อัน
อืม
ว่าเงินพันหนึ่งน่ะ
ลูกหลานชวนแล้วก็ไปแล้วก็ไปอันขึ้นไปวัดแล้วก็ไป
ไปสาวห้องนะกะเบิดแหละเก้าแสน สามห้อง
อืม
ก็แม่นหั่นแหละ
อืมไปนอนบ้านพัก
ครับ
จังหวัดลานทรายบ่เคยไปนอนบ้านพักงาม
โอ้ย
อืม
มาทำกอด
บ่าวก๊อต
เออ
มาทำกอด
จะมาทวงมาตอคือรู้แท้ว่าซั่น
ไปนำบ่บ่
มาแรกมันบอกว่า
คือรู้แท้ ก็ไปน้ำแล้วจังว่าไปนอนเบิ่งแม่ใหญ่กับอันผัวนั่น แม่ใหญ่กับผัวก็บ่ได้สอกก็ใส่กันเลย
อ่ะ
เพิ่นอยากเอาไอ้ก๊อตไปนำเลย
อันเด้นั่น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 ผู้หนึ่งนั่นนั่น
ก็เริ่มมาจากได้เมียแล้ว
นั่น จีโน่
ไปนอนบ้านผักเมีย
มาแต่สวรรค์เพราะว่าอยากได้เมีย
ไปนำบ่เนาะ
ไปนอนบ้านผักนะไม่ใหญ่แล้วมาแต่เราอยากได้เมียวะดิ
อืม ถ้าได้เนาะเอ้ยบ่ได้เลาะง่ายได้โลเอ้ย
อืม อืม
คันเอาเมียอะไรบัดนี้นะบ่ได้เลาะได้เนาะเอ้ย
อ๋ออตบากวะ
ไปใส่กระบอกไปได้เนาะ
ภาระ
มีขอผูกมัดแล้วบัดนี้คำได้เมียเลย
อืมยากกว่าสิได้ไปในนี่นะ
ว่าพื้น เมื่อแรงจังว่ามันสิเทงเนาะใหม่เนาะโฟนนี้เนาะ
อย่างว่าเลยนะ
แหละ
<coughs> ค่ำๆนะ
เบิ่งอืม
ยันแต่เก่านะฮอดเวลาเพิ่นเนาะว่าได้แหละจังว่าพระเอา
คุณป้า เด็กๆบาดนี้นะคุณป้าปิดงบเลยเด้อ เดือนหน้าผู้จังว่าการอดเอาอยากหยังก็ได้
อืมกระบดนดอกเดือนหน้าเนาะ
เดี๋ยวเดือนเดือนหน้าก็มันก็เดี๋ยวนี้ก็วันที่สิฮอดสิบสิบหามื้ออื่นนี่เด้
อืม อดเอาอดเอาเพราะว่าคุณป้าเพิ่นมีธุระเด้เพิ่นสิ
อืม
สี่แล้ว
ทำบุญ จริงๆนะคุณป้าบอกว่าสิปิดงบตั้งแต่ให้พวกมันคนละหมื่นผู้
เออ
อืม
ให้ผลมือละหมื่นในสามี
สามคนน่ะได้คนละหมื่น
อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์
คุณป้าให้เนาะ
อันนี้ก็เป็นลังลาย
อืม
อืม
อันนั้นก็เป็นรถจักร
อืม อาโก
น่ะก็ได้ซ้ำนั่นแล้วเนาะ
เนาะสิทำได้
ลังไล่นี่สิบ่ไปได้หรอก
เสียเพิ่น
ได้กลัวเช้าเอื้อยอีกบ่จัก
โทรศัพท์อยู่ใครนี่
เสียเพิ่นดูแลทำได้เนาะ
อืม
สาวเอื้อยก็ได้สองพัน
น่ะ
นี่เด้ก็ให้มาอีกนะสามมันก็บ่ได้เป็นหาอะไรเด้
ได้กลัวเช้าเอื้อย คนนั้นละหมื่นพูดได้กลัวเช้าเอื้อยเลย
อืม
อืม
เนาะ
แม่น
คนหนึ่งเอาไปซักไล่เหรอแทนตีเอากู
เออผู้หนึ่งซักลายผู้หนึ่งเป็นโทรศัพท์ผู้หนึ่งเป็น
อืม บักนี่เด้เอาไปยัง
โทรศัพท์นี่ใครนี่
โทรศัพท์เนี่ยว่ะ
ใช้โทรศัพท์นะ
iPhone
ไอโฟนนี่แอปเปิล
นี่เลย
โอ้โทษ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 มาให้ย่าเบิ่งอีก
นั่น
อืม เดี๋ยวนะสัน เดี๋ยวเพิ่นดูแลเสียเพิ่นเบิ่งทำได้
บัดนี้เราก็อดเอา แม่เอ้ย
นางก็อดเอาสิก่อน
เนาะ
หิวปานใดก็อดเอาซะก่อน
บ่
แม่นอดทนไปนี่นะ อืม
เนาะ
อีกสิบเช้ามื้อจะกินใหม่บ่
เฮ้ยเดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนเดือนหน้าตอนนี้คุณป้าออกไปต่างจังหวัดแล้ว
อืม
เพิ่นจะไปทำบุญกฐิน เพิ่นออกไปทำบุญ
รอ
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเนาะแม่เนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตาม
แม่นขอบคุณ ที่ดูแล ถูกยามถูกเวลา
ที่เบิ่งคลิป
นี่นี่นี่
ต้องการยามใดอยากต้มขนมก็ได้กินเผ็ด
ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจหลายๆที่ให้
ต้องการอะไรก็ได้
ได้กินเพิ่น
กำลังใจ
ก็ได้
แม่น
เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่ง
กินได้
โดยก็
ใจเพิ่นแล้ว
ให้เพิ่นหมั่นเพิ่นยืนอยู่
ที่สำคัญก็ขอบพระคุณ
ให้ร่ำ
ยาวไปอืม
คุณป้าหลายๆนั่นแหละ
เงิน
ความเจ็บบ่
ยาวๆไปฮอด
ไหลนองทองไหลมาให้มัน
อืม
บ่เบิดร้อยเอ็ดพันภาษาพุ่น
ร่ำรวยร้อยล้านพันล้านเด้อ
ความเจ็บ ความเจ็บบ่ให้มาใกล้ความไข้บ่ให้มา
ถึงใจและบ่าวอ้วนเพิ่นกับเมียสอน
อ่า
อืม
เพิ่นสิได้ไปเที่ยวมื้อแลง ไปนำกันเด้อตามหลังกันไปอีก ตามหลังน้องแหน่งน้องแหน่ง
บ่เขาบ่ไปนะเมียชวนเมียชวน
สิบ่ไปแนวใดบุญน้องเขียนน่ะยังไปนำกัน
เนาะฮะต่อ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 สอง
เราชวนเขาได้น่ะ
อืม
รีบใจรีบเดือน
เราไปไปเราออกไป
ส่วนกับมึงมีใจ
อืม
ย่างตามหลังเราไวๆเฮี้ยงกันอีกได้อย่างนะ อืม
เออไปหาจะบอกจะไว้
อืม
เพิ่นว่าไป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 ออกไปออกไปเพิ่นน่ะ
เข้าไป
แต่ว่าโทษก็
แต่แท้นะกูน่ะยืนอยู่จังสี่หลังเพิ่นกันอยู่จังสี่อีแม่นะ
เออ
กูอยู่ในโต๊ะนะกูยังบ่ทันออก บ่ได้จะสร้างบ่เบิ่ง
แล้วบ่เห็นเลยเนาะ
เขาย่างออกไปดูน่ะเขาย่างออกไปอันนั้นเพิ่นว่าไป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 
บ่เข้านาดกันหลัง จะเข้าไปเอากันอยู่บ่อนใด
อืม
มึงถามมึงดีๆโลด
ย่างไปแล้วก็ไปกับบักดำเขาไปบัดเพิ่นก็จักมาแต่ไสบาดนี้
ทำได้อีกแหละ
บักดำเนาะ
ดำน้อยสิดำลูกตอดนะ
เออ
เออ
สู้กันไปนำกันหั่นแหละ
อันนั้นก็ไปนำกันบ่
ดำ
ไปทำการบุญดองเทียนน่ะ
แล้วเพิ่นก็จักย่างมาแต่ไสแต่บาดนี้
อืมมัน
อืมเป็นประวัติศาสตร์เลยเด้อนี่คุณป้าให้สาวเอื้อยมาจ้างคนเกี่ยวข้าว
อันนั้นเนาะมันบ่ปัก
ไปเสียช่อง
อีแม่นะคุณป้าก็ให้อัน
โดย
มีใหญ่ช้อนละพันหนึ่งก็พอทีเดียว
พอดีเป็นหาพันเนาะแม่อีแม่
แม่น
อีเอื้อยกันพอดีเป็นหาพันนี่คุณป้าให้มัน
ห้าพันคือกัน
อืม
ตามกันแม่ลูกนะ
เนาะ
แม่น
อันนั้นดาราของคุณป้านะคนโปรดนะจังว่าได้คนละหมื่นนะ
เออเจ้าเพิ่นชุบเพิ่นได้โป
อืมดาราเพิ่นนี่ได้เนาะสามคนเพิ่
อืม
อืมสามคนเพิ่น
นนี่
อืม
บ่ได้ลื่นได้เรือกันคนละหมื่นละหมื่น
คือแตกนั่นนี่วะ
มันเพาะได้นะมันเพาะ
มันกำลังโพะได้อันนั้นนะ
อืมของนายซักเขาก็ได้สามสี่คืน
อืม
วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวซอยสาวเอื้อยพี่น้องเอ้ย
เออเขาเอิ้นว่ากระป๋อมกาลอกค่ะ
อืม
เป็นคนอยู่ดีๆบ่มัก
โอ้ยคันเกี่ยวอันคันบ่เกี่ยวประดับนะเนาะ
แม่น
แล้วบ่ได้นี่
แม่นเขาบอกเกี่ยวประดับมันสะนะประดับเนี่ยเพิ่นมายืนหมัดเนาะ
เก็บเองล่ะ
อ่าเฮาเกี่ยวแล้วเฮามัดนั่นนั่นเพิ่น
เขาเกี่ยวเต็มกำปงเต็มกำปง
คันอันนั้นเพิ่นมันบ่แห้งเด้เห็นบ่โพนนะมันบ่อยากแห้งได้
อืม
ตาพี่ลงมานี่นะ
อีเอื้อยมาทอน เขาจะไปบุญได้แม่
มันแง้มด่ากู
เดี๋ยวนี้เขาสิไปบุญ
ก็ไม่เทนนะ
อืม
ก็ไม่เทนโทรบอก
บ่หอยติ้งสิไปเขาบักหน่อย
ไปกลางคืนเนาะเนาะ
อืม
พาบักหน่อยไป
กินเนาะ
เพิ่นให้เงินไปเที่ยวแล้วก็ถ่าไปกลางคืนแต่ว่าอันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวน้ำยาฮอดค่ำผู้แล้วจังเมื่อนะมื้อนี้นะ
ลา ไอ้ไม่เทนพะว่า แม่เข้าไปแต่ซุ้มเขา ทิวน่ะสิไปบุญน้ำซุ้มเฮาพอ บ่แล้วพอไอ้ล่างมาพอ
เอ้า ก็ของมันบ่ลูก
ไอ้ล่างพัดมาพอ ไอ้ทิวก็มาพอ แม่เทนว่าว่ามันสิลงบุญน้ำซุ้มเฮา
วีเอ้ย
เอาความกินกัน อ่ะเอ้ยอ่า
วี เหตุฮอดซะแล้วเดี๋ยวนี้บ่สู้
บ่แต่เด้อโทรศัพท์มึงน่ะเด้อ
มันม่วนเฮ้ย ล่างเกี่ยวมึงเอาไว้ต่างหากบ่
นี่ในคุกนี่
เอามาสี่อันบ่แม่นบ่
นี่เด้ในคุกแม่นี่
อืม
เดี๋ยวไอ้หลัง
เออ อันนี้สาม
เนี่ยซื่อ เรื่อยอารมณ์
ของอีแม่ต่างหาก สามสี่โอเค
ยาน
จับมึงบุเรื่อยมึงยังไปเอามันแดง
พี่น้องปองปายสิได้เก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้พี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้อง ที่หนาที่นาย ตอนหนาจังเพาะกันใหม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
งามเนาะแม่
ขอบคุณ โดยค่ะ
โนโน่
นางไปตัดผมเองได้นี่นะ
โน่ เอาเล็กตัดเลื่อยกับตัด
มื้อแลงก็ใส่ตัวนี้แหละไปนะหวีดีๆ
เออ ดีๆอยู่
ป๊า
โอ้ยมีเงินแต่งก็จีหาพันเงินของสองสามร้อย
อยากได้เกิบมันผ้าใบให้เออเอาเกิบผ้าใบอันแม่บักเทศน่ะเด้อ
โดยเนาะมันว่ามันนี่
ให้แม่ไปถามเบิ่ง
อืม
ได้อีกหมื่นหนึ่งผู้ก็ซื้อโทรศัพท์เป็นหมื่นผู้
อืม เก้าพัน
เก้าพัน
ทีละพันหนึ่งก็แม่นเบิดระบบตัวพัน
เรียบร้อย
บัดนี้นะ
เด้นะพอดังเลย
อืม
เงินสองสามพันเรือเก่าแล้ว
อันดังเปิดเปิดนะ
อืม
อืม
อื
เงิน
ม
สิว่าแนวสนะ
เป็นหมื่นเลย